สวัสดีค่ะ ชาวฟินฟินแลนด์นะคะ แล้วก็สวัสดีนะคะ third ครับ ก็วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึง third นะ ก็จริง ๆ รู้สึกดีใจมากที่ได้ร่วม เอ็ม วี กับ third นะคะ เพราะว่าตั้งแต่ third เข้ามาก็เห็นว่าแบบว่าเป็นศิลปินใหม่ที่หน้าตาน่ารักมากนะหน้าหวานกว่าผู้หญิงอีกนะคะ ก็รู้สึกดีใจที่ได้ร่วมงานกันนะคะ ก็จริง ๆ third เป็นคนที่ ดูเหมือนว่าจะทำตัวแบบว่าฟรุ้งฟริ้งจะดูหล่อตลอดเวลา จะดูเหมือนใน เอ็ม วี เนี่ยจะค่อนข้างแบบว่าเท่มัดใจสาวๆ แต่จริงๆแล้ว third เป็นคนที่หลุดมากๆนะคะ อย่างที่บอกว่า newcomer เนี่ยมีใครบ้างที่ไม่สนไม่มีเลยนะคะ สัมผัสกองถ่ายมาด้วยกันเนี่ยก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบขี้เล่น เดี๋ยวอยู่ดีๆก็แบบทำนู่นทำนี่กระโดดไปกระโดดมาร่วมงาน เอ็ม วี กับ third มาสองครั้งแล้วก็คือ เอ็ม วี third เองกับ เอ็ม วี รวมกับมิกาเซ่ third จะเป็นคนที่จะเริ่มคึกตั้งแต่แบบคนอื่นเขาเริ่มหมดพลังกันอย่างเช่นมาห้าทุ่มเป็นต้นไปคนอื่นเขาจะเริ่มง่วงเริ่มหลับ third จะคึกมากอยู่ดีๆจะลุกขึ้นมาเต้น จะเล่นห่วงยาง จะเล่นกระโดดลงน้ำเล่นกับคนนู้นกินอันนู่นกินอันนี่อยากจะถาม third ว่าแบบไปเอาพลังมาจากไหนทำไมถึงชอบคึกตอนกลางคืนนะคะ
เออ third ครับ
เดี๋ยวถามก่อนเลยว่าจริงหรือเปล่าห้าทุ่มเที่ยงคืนที่เราเพิ่งจะมาคึกเหรอ
จริงครับ จริง ๆ เนี่ยตีสองครับ
เขาคือ ตีสอง
ตีสองทำอะไรบ้างตอนนั้นทำอะไรบ้างฮะ
แล้ว
ใช่คือทุกคนเขาหมดพลังกันนะแบบนอนนิ่ง
อ่
เออ
เนี่ย
าอ่าอ่าอ่า
ใน
บรรยากาศคนอื่นเขาหมดแรงแล้วแต่เรายังคึกคืนกระโดดโลดเต้นแล้วนั่งกิน
ใช่ครับ ส่วนเตยก็จะแบบมีพลังตอนดึกๆครับ
เออเออ
ส่วนตอนกลางวันเนี่ยจะไม่ค่อยมีพลังครับ
อ๋อ
อ๋อไม่ค่อยมีแล้ว thank you เขาถามมาว่าเอาพลังมาจากไหนอะครับ
เออ
ก็จริงๆ น่าจะเป็นอาหารที่แบบ อัดเข้าไปตั้งแต่ตอนเช้าครับเพิ่งมา
กินเข้าไป
เออ
เพิ่งมาออกอาการตอนดึกครับ
อ๋อ
อ๋อ
ก็ถ้าอยากติดตามผลงานของพวกเรานะครับ ก็สามารถติดตามได้ที่ YouTube ของ You Channel ครับ
แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง